สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูณัมในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะในวันนี้นะคะครูณัมนะคะจะมาด้วยเรื่องราวของคำเป็นและคำตายนะคะคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไรแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันจากวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ นั่นคือคำเป็นนะคะคำเป็นและคำตายนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแบ่งนะคะ แบ่งลักษณะในการอ่านออกเสียงเนาะแบ่งลักษณะของพยางค์นะคะ ว่าคำคำนั้นเนี่ยออกเสียงเป็นในรูปแบบไหนนะคะ มีตัวสะกดอย่างไรเป็นสระแบบไหนเนาะจะเป็นหลักเกณฑ์ในการแบ่งประมาณว่า เป็นพื้นเสียงนะคะเขาเรียกว่าเสียงพยางค์เปิดและพยางค์ปิดนะคะ ซึ่งมันจะไปสืบเนื่องเนาะเรื่องราวของคำเป็นคำตายเนี่ยจะสามารถสืบเนื่องเรียนรู้ต่อไปได้นะคะ ในเรื่องราวของการแต่งคำประพันธ์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในบทต่อๆไปอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรากลับมาอยู่เรื่องของคำเป็นคำตายกันก่อนนะคะคำเป็นคืออะไรนะคะคำเป็นนะคะ เขาจะมีหลักการในการแบ่งการสังเกตดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ค่ะ เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกอแล้วก็แม่กงนะคะ โดยจะมีหลักการจำนะคะจำง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนคือคำว่านมยวงนะฟังแล้วอาจจะดูตลกสักนิดนึงนะคะ แต่นะคะอันนี้เป็นหลักการจำจริงๆของเขานะ คือ นมยวงนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูนะคะ โดยจะมีคำตัวอย่างเนาะที่นำขออนุญาตยกมาเป็นมาตราละ1คำแล้วกันนะคะ เช่นคำว่าจาน นะคะในแม่กุลหอมจากแม่กลมเลยจากแม่เกยเขี้ยวจากแม่เกลวงจากแม่กงนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2นะคะเป็นคำในมาตรากอกาสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาวคืออะไรสระเสียงยาวคือการที่สระเนี่ยเขาเปล่งเสียงออกมานะในการเปล่งเนี่ยออกมาอย่างเต็มเสียงอย่างทอดเสียงนะคะคือเสียงเนี่ยจะออกมาแบบเต็มๆเวลาเปล่งอ้าออกมาปุ๊บเนี่ยเสียงจะเต็มนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสระเสียงยาวนะได้แก่อะไรบ้างคะสระอา สระเอสระโอสระเอสระอูสระเอื้อต่างๆนานาที่เราเปล่งออกมาแล้วมันเต็มเสียงนะคะ โดยตัวอย่างของสระเสียงยาวที่ครูณัมยกตัวอย่างมานะคะคือ1ค่ะกานะคะเป็นเสียงอาโตเป็นเสียงโอ แอเป็นเสียงแอนะคะเครือเป็นเสียงเอือและหูเป็นเสียงอูนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็คือตัวอย่างของสระเสียงยาวนะคะในมาตรากอกานั่นเองนอกจากพวกนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียนที่นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้เอ๊ะ สังเกตซิว่าเอ๊ะสระตรงนี้เป็นเสียงสั้นเสียงยาวนะถ้าเป็นสระเสียงยาวเนี่ยแสดงว่าเป็นคำเป็นอย่างแน่นอนนะคะต่อมาค่ะ ข้อที่3นะคะคือเป็นคำที่ใช้สระเกินนะคะสระเกินคืออะไรก็คือพวกอัมไอไอเอานั่นแหละนะคะถ้าใครจำได้เนาะจากที่คุณณัมเคยสอนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของมาตราตัวสะกดนะคะอัมไอไอเอานะคะจะมีเสียงของ มาตราตัวสะกดแฝงอยู่นะคะเช่นสระอัมนะคะเขาก็จะมีตัวมอม้านะคะสระไอมีตัวยอยักษ์ทั้งสองไอเลยนะคะสระเอานะคะมีเสียงของตัววอแหวนอยู่ก็คือ แม่กลม แม่เก แล้วก็แม่เกิลนะคะ จะแฝงอยู่ใน ตัวของสระนะคะ ตัวอย่างของคำนะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างนะคะคำว่าทำนะคะเป็นสระอำคำว่าชัยเป็นสระไอคำว่าใบนะคะเป็นสระไอไม้ม้วนแล้วก็คำว่าเมานะคะเป็นสระเอานะคะนี่คือตัวอย่างของคำเป็นที่ใช้สระเสียงเกินนะคะ ต่อมาค่ะเราจะอยู่ในหมวดของคำตายนั่นเองนะคะคำตายคืออะไรนะคะ ต่อมานะคะเราจะอยู่ในหมวดหมู่ของคำตายนะคะ คำตายนะคะจะมีลักษณะยังไงเนี่ยเราลองมาดูไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ คำตายนะคะจะมีหลักในการสังเกตดังต่อไปนี้ค่ะคือ1นะคะ เป็นคำที่สะกดด้วยมาตรากกกบกดนะคะโดยมีหลักในการจำก็คือเผาเป็นกระบฏนะคะก็ไก่บอยไม้ต่อเด็กนะคะอ่านว่ากระบฏนะคะกระบฏคือใครเป็นกบฏเนี่ยมันต้องตายแน่นอนเพราะนั้นนักเรียนเนี่ยจำเลยว่ากระบฏนะคะกอไก่บอยไม้เด็กเนี่ยเป็นคำตายนั่นเองนะคะตัวอย่างของคำนะคะในมาตราแม่ กกกบกดเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ คำแรกค่ะคำว่ากักนะคะกอไก่หันอากาศกอไก่คำว่ากักตรงนี้ค่ะนักเรียนเห็นชัดเจนเลยว่าด้านหลังเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นคำตายอยู่ในมาตราแม่กกนะคะแต่ว่านอกจากตัวกอไก่เนี่ยก็จะมีอื่นๆอีกเนาะก็จะเป็นคอไข่คอควายคอระฆังนะคะซึ่งอยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกันเนาะ ต่อมาค่ะคำว่าพบนะคะคำว่าพบเนี่ยอยู่ในมาตราแม่กบพออกบอพบนะคะ ด้านหลังเป็นบอยไม้แน่นอนเลยว่าเป็นมาตราแม่กบถือเป็นคำตายนะคะและตัวอย่างของคำสุดท้ายนะคะก็คือแม่กดนะคะคำว่าโดดนะคะดอโอดอโดดตรงนี้นะคะเป็นคำตายอย่างแน่นอนเพราะเราเห็นดอเด็กด้านหลังชัดเจนนะคะแต่อย่าลืมนะว่าครูณัมเคยสอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องราวของมาตราตัวสะกดนะคะ นอกจากพวกเขาแล้วเนี่ยอย่างแม่กุกเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่ามาตราที่มีหลายตัวสะกด แม่กุบก็เช่นกันรวมไปถึงแม่กดด้วยนะคะพวกนี้เขาจะมีหลายตัวสะกดอยู่ในมาตราของเขาเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะถ้าเป็นมาตรากอกานะคะเขาจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะสระเสียงสั้นก็คือเปล่งออกมาแค่กึ่งเสียงนะคะไม่ออกมาเต็มเสียงเหมือน R O E อย่างนี้นะไม่ใช่นะคะถ้าเป็นสระเสียงสั้นก็จะออกมาให้กึ่งเสียงเช่นอะอุ อิเอโออย่างนี้เป็นต้นนะคะอะคู่อาในเราสังเกตดูนะสระเดี่ยวสระขอโทษทีค่ะสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะเขาจะวิ่งคู่กันเสมอเวลาท่องเช่น R R E E U E A อะไรว่าไปนะคะตรงนี้นะคะถือเป็นนักเรียนต้องลองสังเกตดูเนาะว่าอันไหนสั้นไหนยาวนะคะเวลาเปล่งเสียงอ่ะไม่ยากหรอกนะคะ คราวนี้นะคะลองมาดูตัวอย่างของคำนะคะตัวอย่างของคำในมาตราแม่กอกาที่เป็นสระเสียงสั้นคำตายนะคะคำว่าอะไรบ้างคะหนึ่งสตินะคะสตินะเป็นการเปล่งออกมานักเรียนสังเกตนะสะเป็นเสียงอะไรคะเสียงอะนะคะสะเป็นอะ ติล่ะคะติเป็นอิเพราะฉะนั้นสติเป็นคำตายนะคะนอกจากนี้รวมถึงการเปล่งพยางค์ด้วยนะคะเป็นพยางค์ตายทั้งคู่คำนี้มี2พยางค์นะคะ1คำแต่2พยางค์นะคะเปล่ง2ครั้งนะคะการเปล่ง1ครั้งเท่ากับ1พยางค์นะจ๊ะ ทุ่งระล่ะคะทุ่งระนะคะทออุทุรออันระนะคะทออุทุก็แน่นอนแล้วเป็นอุนะคะอุเป็นสั้นเด้อแล้วก็อะไรอีกคะละนะคะคำว่าระนะคะรอเรือสระอะระก็เป็นคำตายแน่นอนเพราะเป็นเสียงอะนะคะต่อมาค่ะคำว่าโต๊ะนะคะโต๊ะนะคะตอโอโต๊ะนะคะตอโอโตเป็นตัวเป็นโทโต๊ะนะเวลาออกเสียงเป็นเสียงโทใช่ไหมแต่ว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยจะเป็นเสียงของ ตัวตรีนะคะไม่ตรีนะคะโต๊ะนะคะจะเป็นสระเสียงสั้นเพราะเป็นสระโอนะคะต่อมาค่ะคำว่าสังระ คำนี้อ่านได้สองแบบนะอ่านว่าสังระก็ได้อ่านว่าสะก็ได้นะคะแต่จะอ่านยังไงก็เป็นคำตายทั้งคู่นะคะเพราะเป็นเสียงอะนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ คราวนี้เราลองมาดูเนาะ ดูเป็นตัวอย่างดีกว่านะคะขออนุญาตมาที่คำเป็นก่อนเลยแล้วกันเมื่อกี้กดเตลิดนิดนึงนะคะ คำเป็นนะคะ ตัวอย่างของคำเป็นมีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ นักเรียนเห็นภาพนักเรียนอ่านคำว่าอะไรคะลูกคำนี้นะคะ จาก ใจเจ้าตัวนี้นักเรียนเห็นตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก นะคะไดโนเสาร์นะคะเรามาดูนะคะ ไดนะคะสระไอไม้มาลายนะคะสระไอไม้มาลายดอไอไดนะคะเป็นคำเป็นแน่นอนต่อมาค่ะโนนะคะสระโอนะคะโอเป็นสระเสียง ยาวเพราะฉะนั้นนะคะถือเป็นคำเป็นนะคะคำว่าเสานะคะเสาเป็นสระเกินเนาะมีเสียงวอลเวนนะคะเป็นสระเอานะคะไดโนเสาร์จึงถือว่าเป็นคำเป็นนะคะ ต่อมาจ้า ต่อมานะคะ คำต่อมาเด้อ คำนี้ค่ะนักเรียนเห็นเป็นตัวอะไรลูกนะคะผึ้งนะคะ คำว่าผึ้งนะคะผอผึ้งนะคะสระอึงองูไม้โทนะคะผออึงอพึ่งไม่ผึ่งไม่โทผึ้งนะคะสระอึนักเรียนสังเกตครูณัมบอกว่าถ้าเป็นสระเสียงสั้นน่ะมันก็จะเป็นคำตายปะคำตายนี่แล้วสระอึออึอึไม่ใช่อือนะ อึสระอึมันสั้นใช่เหรอนะคะ นักเรียนคะครูณัมจะบอกว่าหลักการสังเกตเด้อนักเรียนสังเกตที่ตัวแรกเลยทุกครั้งคำเป็นคำตายนักเรียนจะต้องสังเกตที่ตัวสะกดก่อนนะคะ ถ้าตัวสะกด ออกมาเป็นตัวสะกดฝั่งเป็นตีเป็นคำเป็นเลยค่ะต่อให้คำนั้นจะมีสระเสียงสั้นก็ตามนะคะ แต่ถ้าข้างหลังตัวสะกด เป็นตัวฝั่งของคำตายเป็นกบฏนะเป็นกอไก่บอยไม้ตัวเด็กต่อให้เป็นสระเสียงยาวก็ถือเป็นคำตายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะเป็นจะตายดูได้ที่ตัวสะกดนะคะ คำว่าผึ้งนะคะอย่างที่บอกไปเนาะเป็นคำเป็นเพราะว่าสะกดด้วยตัวงองูนะคะในแม่กงนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้ข้างบนจะเป็นสระเสียงสั้นคือ สระอึนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำเป็นนะคะเพราะว่าเราดูที่ตัวสะกดเป็นหลักนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ โอ้ไปยากนะเนี่ย <laughs> ต่อมาค่ะคำสุดท้ายของคำเป็นนะคะตัวอย่างของคำเป็นนะคะคำว่าซองนะคะซอโซ่สระององูนะคะออ่างตรงกลางเนี้ยไม่ใช่ตัวพยัญชนะเด้อเป็นอะไรลูกเป็นสระนะคะตัวแทนของสระอนะคะสระอซอโซ่สระององูนะคะซอองอซองนะคะซองตัวนี้นะคะก็ถือเป็นคำเป็นเพราะว่าด้านหลังเป็นตัวแม่กงนะคะอันก็ไม่ยากเนาะเพราะว่าเป็นฝ่ายเสียงยาวอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นมาตราของตัวคำเป็นอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยดูง่ายนะจ๊ะ ต่อมาค่ะคำเป็นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะฝั่งของคำตายกันบ้างเนาะคำตาย ลองมาดู คำตายคำแรกนะคะ ดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบอุ้ย นักเรียนลองดูใช่ไหมว่าอุ้ยครูณัมคะสระอเป็นสระเสียงยาวนะคะเสียงยาวจะเป็น คำตายได้ยังไงก็ครูณัมบอกเองว่าสระเสียงยาวอ่ะมันเป็นคำเป็นนะคะ นักเรียนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆจำดีจำได้ กอไก่ลูกกอไก่เป็นคำแม่กกนะคะแม่กกถือเป็นคำตายอย่างที่บอกไปนะคะจะเป็นจะตายดูได้ที่ตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าดอกถือเป็นคำตายนะคะต่อมาคำว่ากุนะคะกุก็ไม่ต้องบอกยากเนาะเพราะถือเป็นสระเสียงสั้นอยู่แล้วนะคะกออุกุกุก็เป็นคำตายนะคะลาบลาหอรออาบอลาบต่อให้สระอาเป็นเสียงยาวแต่บอใบไม้ถือเป็นกระบฏเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำ ตายนะคะต่อมาค่ะ ชุดอวกาศ มีใครใฝ่ฝันอยากขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เหมือนนีลอาร์มสตรองไหมคะลูกนะคะ ชุดอวกาศนะคะ ตรงนี้นะชออุดอชุดนะคะ อันนี้ก็ตายแน่นอนเลยตายทั้งดุ้นเลยแหละเพราะว่าอะไรชอช้างสระอุนะคะชออุชุนี่ก็เป็น คำตายอยู่แล้วชุนะคะ พอมีดอเด็กเข้ามาเสริมอีกอ่ะเป็นแม่กดล่ะ เป็นกบฏอีกแหละอ่ะชุดก็เลยเป็นคำตาย อวกาศล่ะค่ะ อ่ะก็แน่นอนค่ะอวะนะคะออะอะวอวะนะคะสระอะทั้งคู่ลูกเอ้ยตายแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะคำว่ากาศนะคะกอไก่สระอาสอสาราเด้อสอสาราเป็นคำตายเด้อลูกเด้อนะคะสอสาราเป็นคำตายทันทีเพราะอะไรคะอยู่ในมาตราของแม่กดนั่นเองนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะในฝั่งของคำตายนะคะ คำว่าสุนัขนะคะ คำว่าสุนัขนะแต่ถ้าคำนี้เปลี่ยนเป็นคำว่าหมานะคะหอมออาหมาจะกลายเป็นคำเป็นนะคะแต่ถ้าเขาใช้คำว่าสุนัขนะคะน้องจะตายทันทีนะคะขอย้ายบอกก่อนล่วงหน้านะคะสุนัขเป็นคำสุภาพนะคะเป็นคำสุภาพของสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราเรียกสั้นๆว่าหมานั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นคำสุภาพเขาจะเรียกว่าสุนัขเพราะฉะนั้นนักเรียนเนาะพยายามจำเรื่องของคำสุภาพเอาไว้ด้วยนะคะในกรณีที่ การใช้คำนะคะจะไปอยู่ในหมวดของระดับภาษาในเรื่องต่อไปเพราะฉะนั้นนักเรียนจำเรื่องนี้ไปด้วยนะ คำสุภาพของคำนี้สุนัขนะอ่ะดูกันที่นี้ก่อนเนาะสุนัขนะคะสออุสุนะคะสออุสุสระอุแน่นอนตายนะคะตายอย่างเขียดตายอาดลาดเลยนะคะเป็นสระเสียงสั้นอยู่แล้วนะคะต่อมาค่ะคำว่านักนะคะ นอหนูหันอากาศขอไข่นะคะถ้าเวลาเราสะกดจะเป็นนออะคอเอ้ยนออะกอนักใช่ไหมคะเหมือนกันเลยค่ะหันอากาศนะคะเขาแปลงร่างมาจากสระอะเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะถือเป็นการใช้สระเสียงสั้นเนาะแล้วนอกจากนี้เขายังใช้มาตราของตัวแม่กกด้วยนะคะก็คือขอไข่เนี่ยออกเสียงเหมือนกอไก่ถูกไหมคะเหมือนคำว่านักเรียนนั่นแหละนะคะ เป็นนักเหมือนกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคำนี้จึงถือว่าเป็นคำตายทันทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวของคำเป็นคำตายนะคะครูณัมก็ขออนุญาตนะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่เนาะแต่ว่าเรื่องราวของคำเป็นคำตายเนี่ยจริงๆมันยังไม่จบนะอันนี้แค่จบในเรื่องของพื้นฐานนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่แล้วมาเจาะลึกอีกทีนึงเนาะในเรื่องราวของความเป็นคำตายเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนลงอีกหน่อยนึงเดี๋ยวคุณอาจจะกลับมาต่อให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูณัมขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องราว อะไรนั้นนะคะฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ